ดีขึ้นชัดเจนเลยครับ อาจจะเป็นเพราะว่าแรงบิดมันเพิ่มขึ้นนะครับ มันก็เลย เรารู้สึกว่ามัน ลองอีกนิดนึงนะครับ เนี่ยครับเร่งออกตัว ต่างๆนะครับ แรงขึ้นเยอะเลยครับ แรงม้าจะอยู่ที่ 123 แรงม้านะครับ แต่ว่าแรงบิดเพิ่มขึ้นชัดเจนครับ แรงบิดคือการออกตัวในการลากจูงต่างๆเนี่ยครับ เนี่ยสมมติคันนี้นะครับ ใส่หลังคาหนักมากเลยนะ รู้สึกว่ามันเบา มัน smooth ขึ้นเลยครับ สวัสดีครับ ผมนัท ISUZU นะครับ ตามที่เคยบอกไว้นะฮะว่าเดี๋ยวมีเครื่องยนต์ยูโร 5 เตรียมพร้อมจะส่งมอบเมื่อไหร่นะครับ ผมจะพาทุกคนมาดูเครื่องยนต์ยูโร 5 กันนะ คันนี้นะครับเป็น NLR ไม่มีคำว่า 130 แล้วนะ เพราะว่าเครื่องยนต์ยูโร 5 สังเกตได้ว่าจะไม่มีคำว่า 130 แล้ว เมื่อก่อนนะครับ ถ้าเป็นยูโร 3 นะครับ จะมีคำว่า 130 เพราะว่าแรงม้าเทียบเท่า 130 แรงม้า แต่ปัจจุบันนะครับ เครื่องยนต์ยูโร 5 แรงม้าจะลดลงนะ เหลือ 123 แรงม้า แต่สิ่งที่เพิ่มขึ้นแน่นอนนะครับ คือแรงบิดเพิ่มขึ้นนะครับ เป็น 354 นิวตันเมตร ซึ่งมีการออกตัวที่ดีขึ้น การเปลี่ยนเกียร์ การเร่งแซงดีขึ้น จริงๆแล้วนะครับ อยากให้ทุกคนได้ทราบนะครับ ว่าแรงม้าจริงๆ ไม่ได้สำคัญกับรถบรรทุกมากนะครับสำคัญจริงๆก็คือแรงบิด เพราะแรงบิดคือการบรรทุกสินค้า การออกตัวต่างๆนะครับ การลากจูงต่างๆนะครับ ต้องใช้แรงบิดครับแรงม้าก็คือรถที่ใช้ความเร็ว ซึ่งรถพวกนี้ไม่สามารถใช้ความเร็วเกิน 90 ได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแรงบิดก็เป็นเรื่องสำคัญ และที่สำคัญที่สุดก็คือผ่านมาตรฐานยูโร 5 โดยที่เราไม่ต้องเติมน้ำยาแอดบลู ท่านขับขี่ได้เลย การดูแลรักษาไม่มีอะไรครับ ขับขี่ปกติเลยนะครับ เหมือนกับ ISUZU กระบะสำหรับคันนี้นะครับ รูปร่างหน้าตาเนี่ยเหมือนกับเครื่องยนต์ยูโร 3 ทุกอย่างเลย ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงที่สติกเกอร์ครับ นี่ครับ ไม่มี 130 แล้ว ถ้าไม่มี 130 แปลว่าเป็น NLR ยูโร 5 ครับ แต่เพื่อความมั่นใจว่าเป็นยูโร 5 ไหมนี่ครับ ด้านหน้าครับ มีคำว่ายูโร 5 Max ครับ ก็จะเป็นเครื่องยนต์ยูโร 5 แล้วนะครับ เมื่อเปิดเครื่องยนต์มาดูนะครับ สิ่งที่เพิ่มเติมก็คือฝาครอบเครื่องแบบนี้ครับ มาเรามาดูเครื่องยนต์กันครับ เครื่องยนต์เนี่ย รูปร่างหน้าตาเนี่ยเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นยูโร 5 พอเปิดมาแล้วนะครับ จะมีฝาครอบเครื่องแบบนี้เลย ดีขึ้นนะครับยูโร 3 ไม่มีนะ แต่ว่ายูโร 5 จะมีฝาครอบเครื่องแล้วก็ บ่งบอกให้รู้เลยว่าห้ามเหยียบนะ มีฝาครอบเครื่องนะครับ ระบบที่เพิ่มเติมในส่วนของยูโร 5 โดยที่เราไม่ต้องเติมน้ำยาแอดบลูก็คือเป็นระบบ DOC นะครับ สำหรับเครื่องยนต์ที่เป็นระบบยูโร 5 นะครับ จะมีความแตกต่างยูโร 3 ตรงที่ว่าเพิ่มในส่วนของตัวบำบัดไอเสียนะครับ หรือเรียกระบบว่า Diesel Oxidation Catalytic หรือที่เราเรียกว่า CAT นั่นแหละครับ หรือเรียกตัวย่อว่า DOC เราไม่ต้องดูแลรักษาอะไรครับมันจะมีการ เผาไหม้ของมันเองนะทำให้มลพิษนะครับที่ออกไปสู่ชั้นบรรยากาศมันน้อยลงทำให้ผ่านมาตรฐานยูโร 5 โดยที่เราไม่ต้องเติมน้ำยาแอดบูเพื่อเอาไปบำบัดอะไรต่างๆนะครับน้ำยาแอดบูเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายสูงแล้วเราต้องมีการดูแลตามระยะถ้าน้ำยาแอดบลูขาดเนี่ยมันก็ไม่สามารถใช้รถได้เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเราตัดปัญหาเรื่องนี้นะครับเรามีหน้าที่อย่างเดียวก็คือเข้าสู่บริการให้ตรงตามระยะแล้วก็เติมน้ำมันแล้วก็ขับขี่ได้แบบปกติเหมือนกับ ISUZU ที่เป็นกระบะของเรานี่ก็เป็นระบบ catalytic นะระบบคล้ายๆกันแล้วก็มีในส่วนของตัวกรองต่างๆนะครับที่เพิ่มเติมขึ้นมาเดี๋ยวผมขึ้นรูปไปดูนะ ราคาเพิ่มขึ้นแน่นอนครับลูกค้าหลายๆท่านถามมานะครับว่าราคาเพิ่มไหมเพิ่มแน่นอนครับ ก็ในส่วนของตัวนี้มีค่าใช้จ่ายนะครับ 4-5 หมื่นบาท จริงๆเราก็ไม่ได้อยากทำนะแต่ว่า ปัจจุบันนะรถทุกคันที่ออกจากโรงงานต้องทำให้ผ่านมาตรฐานยูโร 5 นะครับเราก็เลยต้องเพิ่มเติมขึ้นมานะไม่ใช่ว่า ISUZU อยากจะเพิ่มนะครับค่าใช้จ่ายตรงนี้นะครับก็เป็นส่วนที่ลูกค้าต้องจ่ายเพิ่มนะเราก็ไม่ต้องการให้เป็นแบบนั้นแหละครับแต่ว่าในเมื่อบังคับมาเราก็ต้องทำนะครับ เรามาดูส่วนของข้อกันครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อแบบบรรทุกลูกค้าเอาไปบรรทุกพวกลักษณะร้านขายของชำนะแล้วก็พวกกระดาษพวกอะไรต่างๆด้วยครับ ก็ต้องการให้มันมิดชิดแต่ว่าไม่ต้องการให้มันอับชื้น ก็เลยต้องใช้คอกที่เป็นคอกแบบตะแกรงและมีหลังคากันฝนกันน้ำได้แบบนี้นะครับแต่ว่ารู้สึกว่าคันนี้ไม่ต้องติดตั้งผ้าใบนะเพราะว่าลูกค้าจะไปบรรทุกสินค้าที่โดนน้ำก็ได้นะครับ ก็ได้หลากหลายนะ ใครจะชอบเพ้นสีแบบนี้ก็จัดให้นะฟรีนะไม่มีค่าใช้จ่ายนะเอาที่ท่านชอบ มาส่วนของด้านท้ายนะด้านท้ายก็จะเป็นแบบเปิดท้ายสองข้างอย่างนี้นะ คล้ายๆเปิดแบบตู้กับข้าวนะครับนี่ เปิดแบบนี้นะแล้วก็เปิดด้านนี้ได้ด้วย โอ้โหแน่นว่ะ ไม่เปิดดีกว่านะครับ ก็ภายในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เปิดฝาท้ายตรงนี้ได้นะครับแล้วก็มีตัวรองรางรถไฟนะครับรองฝาท้าย เพื่อรองสินค้าความแข็งแรงทนทานก็จะแข็งแรงทนทานขึ้นนะครับ แต่แกงแบบนี้เลยทนทานนะ แต่ด้านนี้ปิดสนิทนะครับแบบปิดสนิทเลย มาดูในส่วนของหลังคากันนะครับ หลังคาก็เป็นหลังคาอลูมิเนียมทำสีครับ มีไฟท้ายไฟเบรกไฟหลังคาให้เรียบร้อยเลย แล้วก็ภายในนะเพิ่มเติมในส่วนของตรงนี้นี่ คานตัวยูนะ กันกระบะไม่ให้แบะนะครับไม่ให้เสียทรงแล้วก็ มีที่ระบายอากาศด้วยนะเห็นไหม นะครับเรามาดูภายในกันนะว่าแตกต่างจากเดิมไหมไม่ได้แตกต่างเลย ทุกอย่างยังเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ เห็นไหม ทุกอย่างยังเหมือนเดิมเลยนะครับวิทยุเทป หน้าปัดต่างๆนะ หัวกงหัวเก๋งนะครับ เอาแปลว่าด้านในนะครับเอาแปลว่าด้านในก็เหมือนเดิมทุกอย่างนะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรการใช้งานของฟังก์ชันต่างๆก็เหมือนเดิมครับ มาอีกหนึ่งคันนะครับ FRR Euro 5 เช่นกันนะครับ นี่ก็เป็น Euro 5 เดี๋ยวผมจะรีวิวให้คนได้ดูนะ FRR Euro 5 คันนี้รู้สึกว่าจะมีขนาดความยาว 6.5 เมตรนะ